ฉลาม Rough longnose dogfish หรือปลา longnose dogfish ที่มีผิวหยาบ ชื่อมันค่อนข้างยาวเนาะ เป็นฉลามกลุ่มฉลามน้ำลึกที่ค่อนข้างน่าสนใจนะครับ มักจะพบในทะเลลึกเกือบๆจะทั่วทั้งโลก แต่ส่วนใหญ่พบในนิวซีแลนด์ มีลักษณะเฉพาะตัวที่แตกต่างจากฉลามทั่วไป โดยตามชื่อนะครับ long nose มันเป็นฉลามที่มีจมูกแหลมยาวเป็นเอกลักษณ์ และด้วยผิวหนังหยาบคล้ายกระดาษทรายก็เลยมีชื่อว่า rough ไง Rough longnose dogfish เนื่องมาจากโครงสร้างเกล็ดแบบพิเศษ มีครีบหลังสองอันพร้อมเงี่ยงแหลมชัดเจน ความยาวปกติก็ไม่ได้ยาวมากประมาณ เจ็ดสิบถึงหนึ่งร้อยยี่สิบ เซนติเมตร น้ำหนัก ก็ไม่ได้ใหญ่มากไม่ได้กระฉลามชนิดอื่น สีส่วนใหญ่จะเป็นสีเทาหรือน้ำตาลเข้มแต่ทางด้านหลัง และสีที่ซีดกว่าเล็กน้อยบริเวณท้อง รวมถึงทะเลน้ำลึกในเขตร้อนและอบอุ่น อาศัยน้ำลึกประมาณ สองร้อยถึงหนึ่งพันห้าร้อย เมตร ชั้นน้ำลึกในเขตน้ำเย็น มักพบใกล้พื้นมหาสมุทรหรือบริเวณไหล่ทวีป อาหารก็ปลาขนาดเล็ก ปลาหมึก สัตว์ไม่มีกระดูกสันหลัง กุ้งและปู โดยใช้การล่าเหยื่อแบบฉวยโอกาส ก็มันไม่ได้ว่ายน้ำเร็วอะไรขนาดนั้น มันออกลูกเป็นตัว โดยลูกฉลามเนี่ยจะพัฒนาในไข่ภายในตัวแม่ จะฟักออกมาคลอดเป็นตัวนะครับ ลูกฉลามที่เกิดใหม่เนี่ยมีขนาดประมาณ ยี่สิบ เซน ปัจจุบันทาง ไอ ยู ซี เอ็น จัดในกลุ่มเนียเหมือนใกล้ถูกคุกคามอะไรแบบนั้นนะครับ สาเหตุก็คลาสสิกมากประมงน้ำลึกนะครับ ซึ่งมันถูกจับได้จากการผลพลอยได้ พอถูกจับไปก็มาทำเป็นปลาป่นอะไรแบบนั้น และฉลามน้ำลึกส่วนใหญ่เนี่ยก็มีอัตราการฟื้นตัวต่ำนะครับ เพราะใช้เวลานานในการเติบโต เวลาเจริญพันธุ์แล้วก็วางไข่ด้วย ปัจจุบันข้อมูลของฉลามชนิดนี้ก็มีไม่มากเนาะ ซึ่งก็เป็นเรื่องปกติของฉลามน้ำลึกนะครับ